ครัวคุณต๋อย
เสนอโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเราแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่ไปในครัวคุณต๋อยยกทัพของเรานะฮะ
ครับขอบคุณมากจริง
เราจัดกันมาตั้งแต่วันที่สิบ
มากมาก
จนถึงวันที่ สิบหก นี้นะครับ ที่เซ็นทรัลบางนาลานกิจกรรมชั้นหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเชิญพูดความรู้สึกในใจหน่อย
คือบอกเลยว่าเซ็นทรัลบางนาเนี่ยเป็นครั้งแรกครับมาที่เราได้ไปที่นี่
ใช่
แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นครั้งแรกคุณผู้ชมแต่ว่าความรักที่ทุกท่านมอบให้กับพวกเราเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกครับ ผมบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆนะครับคนพี่น้องแถวนั้นเนี่ยเขาก็รอคอยการการไปของครัวคุณต๋อยเช่นกัน
ใช่ใช่อันนี้คำนี้เราชอบ
ใช่
เราเราชอบจริงๆนะเวลาที่ท่านพูดอย่างนี้เราดีใจดีใจพวกง่ายพวกง่ายพวกเราพวกบ้ายอครับบอกเราเราเราดีใจฮะเราดีใจคุณน้อเชิญครับ
แต่เราดีใจจริงๆมันอิ่มใจมากนะคุณผู้ชมครับเวลาที่เราเข้าไปในพื้นที่ใหม่ของเราก็คือบางนาเนี่ยครับแล้วก็ทุกท่านมาแล้วก็ได้ทานอาหารที่มันปรุงสดๆร้อนๆใหม่ๆแล้วกินกันตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็บอกว่าเข้ามาวันเดียวไม่ได้เขาต้องมาหลายๆวันเพราะว่ามันเยอะแล้วก็ต้องค่อยๆเดินทีละซอยทีละซอยทีละซอย
ต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลบางนานะฮะไอ้เรื่องการต้อนรับหรือการให้การดูแลนี่ดีจริงๆนะมีความสุขนะครับไปที่นั่นฮะเพราะเราให้การต้อนรับจริงๆเรามีความรู้สึกจริงๆแล้วอะไรก็ตามที่เราทำให้ได้เราก็จะทำ
ครับ
ครับ
แต่ที่แน่ๆที่เราชื่นใจที่สุดเลยว่าที่ท่านมาเจอเราท่านพูดกับว่า อร่อย
อืมเออเออ
ดีใจจริงๆครัวคุณต๋อยมาที่นี่อร่อยจริงๆซึ่งเราภูมิใจอย่าลืมนะฮะความภูมิใจความอร่อยของเรายังอยู่จนถึงวันที่
ครับ
สิบหกพฤศจิกายนนี้เซ็นทรัลบางนาลานกิจกรรมชั้นหนึ่งอย่าพลาดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมามอบให้กับท่านเรื่องราวของการบริโภคต้นหอมอย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเรารู้จักต้นหอมกันอย่างน้อยคนไทยรู้จักสองชนิดแน่นอนคือต้นหอมที่เราทานอยู่กันกับข้าวหมูแดง
ครับ
และอีกต้นหอมหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ก็รู้จักกันมากขึ้นก็ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้นหอม ญี่ปุ่น
ใช่
เอ๊ะมันจะมีด้วยหรือเรื่องราวที่บริโภคต้นหอมให้ถูกต้องและปลอดภัย
วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับมาบอกนะครับคุณผู้ชมครับก่อนรับประทานต้นหอมเนี่ยย้ำเลยนะควรล้างกาบใบและโคนของต้นหอมเนี่ยให้สะอาด วิธีนะครับก็คือฉีกแยกล้างอย่างละใบและแช่ในน้ำส้มสายชูทีนี้อัตราส่วนของน้ำส้มสายชูนะครับก็สองช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาดหนึ่งลิตรแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีจากนั้นนำมาล้างออก เพราะว่าส่วนใหญ่ผักที่มีกาบใบนะครับอย่างต้นหอมกะหล่ำปีหรือว่าผักกาดเนี่ยมันจะมีเศษดินเศษปุ๋ยสารเคมีจากยาฆ่าแมลงเนี่ยสะสมอยู่มากนะครับการนำต้นหอมแช่ในน้ำส้มสายชูทิ้งไว้เนี่ยนอกจากจะช่วยล้างสารเคมีแล้วนะครับยังช่วยให้การรับประทานต้นหอมเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะ น้ำส้มสายชูครับ จะช่วยให้ความเผ็ดร้อนเนี่ยมันจางลงไป และมีรสหวานที่มากยิ่งขึ้น โดยให้รับประทานแบบสดๆนะฮะ จะดีกว่าการปรุงสุก
ผมขอเข้าไปแทรกตรงนี้นิดเดียวนะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นนะเวทีเราดูง่ายนิดเดียว ถ้าเกิดท่านทานที่ไหนก็ตาม ต้นหอมนะฮะ แล้วมันแสบร้อนมันเผ็ดร้อนในปากมากๆ
เออ
เขาไม่ได้แช่น้ำส้มสายชูครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันมากๆนะ ท่านจะรู้ได้จริงๆเลยว่า แต่ผมไม่ได้ว่านะฮะ ผมว่าบางคนอาจจะบอกเขาปลูกแบบออร์แกนิกปลูกอย่างไรก็แล้ว
ครับ
ใช่ใช่
แต่
ครับครับ
แต่ให้ท่านรู้ไว้ก่อนเลยว่า ยิ่งมันแซ่บเท่าไหร่มันอะไรเท่าไหร่ก็คือ อันนั้นไม่ได้แช่ครับผม
ใช่ใช่นะครับ ก็คือลอง test test ดูนะครับผู้ชมครับ
ใช่
ถ้ากินแล้วว่าเอ้ยโอเค ไม่ได้แสบปากมาก ไม่ได้เผ็ดร้อนมาก อันนั้นก็คือแช่น้ำส้มสายชูมันก็จะหวานขึ้น
แล้วก็กินแบบชนิดที่เรียกว่าสดดีกว่าแบบปรุงสุกแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าการกินสดเนี่ยมันจะมีวิตามินซี มีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็มีสารออกฤทธิ์ต่างๆ ยังไม่ได้ถูกทำลายจากความร้อนนะครับ
ครับ
การรับประทานให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ต้องรับประทานตั้งแต่ส่วนสีขาวที่โคนต้น จนถึงส่วนใบที่เป็นแบบสีเขียวอ่อนๆนะครับ ตรงส่วนนี้จะมีสารสำคัญอยู่มากกว่าส่วนอื่น
หมายความว่าอย่างนี้ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่า
ที่ที่พูดนี่ก็คือ
ขาวๆข้างล่าง
จากนี่ขึ้นมานี่
ใช่
หรือหรือจากนี่ลงไปนี่
ใช่ครับ จากนี่จากนี่ขึ้นมานี่
จากล่างขึ้นบนครับ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ทานก็ได้ว่าง่าย
ไม่ใช่ตรงนั้นนะตรงนั้นต้องทานครับ
ตรงนี้ไงสีขาวไงขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ๆอ้าวเอาให้แน่เอาให้แน่ ถ้างั้นคุณพูดงั้นทานทั้งต้นเลยฮะ
ยกเว้นราก
อ่าโอเคครับโอเคครับ
ยกเว้นราก
อ้าว
ยกเว้นราก ทีนี้มันมีเรื่องข้อควรระวังนะคุณผู้ชม
ยังไงฮะ
สำหรับคนที่ทานยาในกลุ่มประเภทแบบ วาฟารินนะครับ พวกยาป้องกันการอุดตันของเลือด เนื่องจากว่าต้นหอมเนี่ยมันมีวิตามินเคเนี่ยอยู่ปริมาณมากนะครับ อาจส่งเสริมการทำงานของยาดังกล่าวทำให้เลือดเนี่ยเป็นก้อน และเกิดการอุดตันในเส้นเลือดได้ และควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ เพราะต้นหอมเนี่ยมีรสร้อนอาจทำให้มีอาการเสียดท้องหรือว่าแสบร้อน กลางอกในบางรายได้นะครับ
ครับ
ทีนี้มารู้จักอีกนิดหนึ่งคือต้นหอมมะกุ้ยช่ายเนี่ยจะเป็นพืชอยู่ในวงตระกูลเดียวกันนะครับ แต่คนละชนิด ใบกุ้ยช่ายจะแบนๆนู่นนู่นนู่น
นี่ฮะ
นี่ใบกุ้ยช่ายมันจะแบนกว่า
ใบกุ้ยช่ายจะแบนกว่า มีสารสำคัญนะครับ อันซิลีนเหมือนกันเลยครับ มีธาตุเหล็ก วิตามิน เอ แคลเซียม และฟอสฟอรัสสูง ช่วยรักษาอาการหวัด เพิ่มน้ำนม แล้วก็ลดความดัน บำรุงกระดูกครับ ประโยชน์เนี่ยไม่ต่างจากต้นหอมเลยนะครับ สามารถรับประทานทดแทนกันได้
ส่วนต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยท่านผู้ชมจัดเป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นหอมไทยเลยแต่มันมีขนาดใหญ่กว่ารสชาติแล้วก็หวานแล้วก็กลิ่นหอม
ครับ นี่นี่นี่
และกลิ่นไม่ฉุนเท่ากับของไทยส่วนเรื่องประโยชน์เรื่องการอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆวิตามินต่างๆนั้นก็เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ใช่ครับดีต่อร่างกายเหมือนกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ในเว็บไซต์ของครัวคุณต๋อยนะครับตามไปดูในนั้นได้แล้วใน
ครับ
เรื่องต้นหอมวันนี้ดีต่อใจ
เฟซบุ๊ก ด้วย
ครับ
ครับ
แต่ถ้าดีต่อปากท้องของเรานะครับผมอย่าลืมครับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบหก พฤศจิกายนนะครับเซ็นทรัลบางนาลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
เรารวมทุกอย่างไว้ที่นั่นความอร่อยเราการันตีครับ
ครับ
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 พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ สเต็กไก่ย่างซอสขมิ้นครับ
ซอสของเขาอะทำได้เข้ากันแบบนิ่มนวล
จี๊ดมากเลย
มันนัวจริงๆ มันกลมกล่อมมากๆ
ถ้าหนูจะเอาอาหารไทยไปให้ฝรั่งสักคนหนึ่งกิน หนูจะยกจานนี้ไปให้เขา
ครัวคุณต๋อย